จากทางหลัก
ครับ
500 เมตรไปผาหัวสิงห์เดี๋ยวเราดู
เดี๋ยวดูวิวกันครับผม
ตรงนี้ก่อนนะ
อย่างที่บอกเลยครับ คลิปนี้เราจะพาไปเดินขึ้นผาหัวสิงกัน ระยะทาง 500 เมตร หรือครึ่งกิโลแค่นั้นครับ แต่ต้องบอกเลยว่าวิวนี่สวยอลังการมาก แน่นอนครับ จากประสบการณ์เดินขึ้นไม่เหมือนเอารถขึ้นไปแน่นอน เพราะสองข้างทางระหว่างเดินขึ้นไปนี่สวยไม่แพ้บนยอดผาหัวสิงเลยทีเดียว
นะครับตอนนี้เรากำลังจะไปไหนครับ
ไปผาหัวสิงห์ฮะ
อ๋อ
ที่กำลังมี story อยู่เลย
เรา <laughs> เราจอดรถไว้ข้างล่างเพราะว่า
<laughs> ไม่ไหวฮะ
พักดีกว่าเรารถเก๋งมาเนาะ
ใช่รถเก๋งแล้วก็
เราไม่ใช่แบบ 4 wheel อะไรอย่างเงี้ย
บรรทุกของด้วยอะไรด้วย
เฮ้ย อันนี้ยังไม่ถึงนะครับผม ไปครับเดี๋ยวเราไปผาหัวสิงห์กันต่อ เอาหน้าคุณเคยมาผาหัวสิงห์หรือยังครับ
ไม่เคยแค่ผ่านไม่เคยเข้าไปครับ
นี่ไม่เคยเหมือนกันนะครั้งแรกเหมือนกันนะ
ใช่ใช่
เฮ้ยแต่ข้างหน้าผาก็สวยเหมือนกันนะ เดี๋ยวดูนะครับนี่ขนาดยังไม่ถึงผาหัวสิงห์อยู่ข้างหน้าเราเดี๋ยวให้ดูวิวครับผม
เห็นทุ่งหญ้าสีเขียว
นี่ครับผม
ดูย้อนแสงดูก้อนเมฆก้อนนั้นคุณเห็นเมฆก้อนนั้นไหม
โอ้โห
เฮ้ยมันอลังมากเลยนะจริงๆไม่ค่อย
สวยงามมากครับผม ดูครับ
ได้พบเห็นอะไรแบบนี้บ่อยๆใช่ผาหัวสิงห์ฮะคุณมองนู้นไปเห็นไหม
ข้างหน้าเรานี่คือผาหัวสิงห์ใช่ไหมครับ ตรงนู้นนะครับคุณ
นู่น
ครับผม
มันจะเป็นชะง่อนตัวนู้นน่ะนั่นคือผาหัวสิงห์ชะง่อนนู้นนะ
ดูนิ้วคุณชี้ดิสวยมากเลย เฮ้ยไม่ใช่ตรงนี้เหรอ
ไม่ใช่ตรงนี้ฮะนี่
ผมนึกว่าอันแรกผมนึกว่าอันแรกตรงนี้ไม่ใช่ตรงนู้นนะครับท่านผู้ชมเล็กๆตรงนู้นนะ
ยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่ใช่ตรงนู้นใช่
ป่าเดินต่อป่ะ
โอเคฮะ
ครับผม
เฮ้ยวันนี้ท้องฟ้าเปิดนะเราจะเห็นแบบ
สวยสวย ครับผม โอ้เห็นแล้วครับเห็นผาหัวสิงห์แล้วอยู่ข้างหน้าเรานู่น
ใช่
แค่ทางเดินก็เสียวแล้วครับดู ดีครับวิวดี เสียวดี
เขากำลังจะใส่ที่
สวย เราให้ดูบรรยากาศทางเดินไป ถึงแล้วครับผาหัวสิงห์ของเราดูกันเลยนี่ เดี๋ยวเราจะแพนกล้องให้ดูครับ
เจอทางแยก เลี้ยวซ้ายจะไปผาหัวสิงครับ แต่แนะนำให้เลี้ยวขวาไปก่อนสัก 30 เมตรครับ จะเป็นจุดถ่ายรูปที่สวยมากๆ
ท่านผู้ชมดูผาหัวสิงห์ครับจะอยู่ตรงนี้ นี่ ครับผม เดี๋ยวเราจะเดินไปอีกประมาณ
100 เมตรได้
200 เมตรครับผมตอนนี้เราแวะถ่ายรูปกันก่อน
โอเค ใช่
จะเห็นผาหัวสิงห์อยู่ข้างหลังเราตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปกันครับผม แวะก่อนที่จะเดินไปผาหัวสิงห์เนาะแต่ตรงนี้คือจุดเสียวเนาะ
จริงๆ ใช่ฮะ
มันเป็นผาตรงหัวสิงห์อะครับผม
จุดชมวิวที่สุดแล้วที่แบบยื่นออกไปอะนะ
ตอนนี้เราก็แวะถ่ายรูปเก็บอีกมุมนึงเป็นมุมอีก
เดี๋ยวเรา ใช่ครับใช่
ผาหัวสิงห์ครับผม
ใช่ครับไฮไลท์ที่นี่ของคือการถ่ายวิวนี่แหละฮะ
ครับ เราเก็บให้หลายๆวิวอ่ะดีครับผมหลายๆมุม
ใช่ สวยนะ แล้ววันนี้เราโชคดีด้วยผมว่าอากาศ ท้องฟ้าเปิดแล้วก็มีก้อนเมฆให้เราเห็น
ครับ ตอนนี้เวลา 17:30 น.ครับผม
พระอาทิตย์ยัง แสงสว่างยังดีเลยฮะ
อากาศ เป็นไงครับ
คุณเห็นอะไรไหม
อะไรครับผมอะไรครับตรงไหนครับ
อากาศดี ลมเย็นมาก
ไหนคุณชี้อะไรให้ท่านผู้ชมดูสิ
หมอกมันกำลังเคลื่อนตัวหมอกมันน้อยนิดฮะ
คุณชี้ให้
มันพ่นออกมาจาก
ภูเขาเลย
ใช่ น่าจะมีความชื้นพอ
อ๋อครับผมแต่มันย้อนแสงอยู่นิดนึง
ควร เดี๋ยวเราสีไป
อำนาจครับถ้าถ่ายรูปวิวเนี้ยเราจะได้อำนาจซ้ายนิดนึง เนี่ยจะได้ผาหัวสิงห์ด้วยจะได้วิวด้วย
แล้วก็ตัวคนด้วย
ใช่ครับผม เดี๋ยวขอครึ่งตัวมันจะสวยมากอำนาจถอยไปนิดนึง
เดี๋ยวเราต้องขอเกริ่นก่อนจริงๆผาเนี้ยคนอาจจะมาเยอะแล้วแต่เราก็ยังเชื่อว่าอาจจะยังมีคนที่ไม่เคยมาแล้วก็ยังอยากจะมาอยู่
ครับ ครับ เดี๋ยวเราจะเก็บรูปสวยๆไปฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับผม
และตอนนี้ก็ได้เวลาเดินไปบนหัวสิงกันแล้วครับ สองข้างทางจะเป็นผาทั้งสองข้าง มีหญ้าสีเขียวไล่ไปตลอดทาง สวยมาก แต่ก็เสียวมากเช่นกันครับ
ครับ สำหรับที่ผาหัวสิงห์นะ อย่างที่บอกครับสวยสวยจริงๆ แผนให้ดูครับผม หลายๆมุม ครับผม ทีมงานเรากำลังเก็บรูปเก็บอะไรกันอยู่ครับ ใกล้ชิดธรรมชาติ
ผาหัวสิงห์เป็นจุดชมวิวที่สวยงามอีกที่หนึ่งครับ บอกเลยว่าเราสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์สวยงามของภูทับเบิกได้แบบ 360 องศา มองไปทางไหนก็เห็นแต่วิวภูเขาสีเขียวที่สวยงาม แถมยังมีทะเลหมอกแบบอลังการสุดๆ และพอตกเย็นนะครับ ก็จะเห็นกับบรรยากาศที่สุดแสนโรแมนติก ได้ชมพระอาทิตย์ตกอีกด้วย
ครับอำนาจตอนนี้เรายืนอยู่ที่
ผาหัวสิง
เฮ้ย ดีครับผม
ซึ่ง ครับ
ดูแต่ในทีวี ดูแต่ในไอจีคนอื่นเขา
ใช่ <laughs> นี่ไปยกหลัง
<laughs> วันนี้ได้มาเห็นของจริง
อยากให้คนมามีภาพไอจีเหมือนกับเรานะว่า
โอ้ยเย็น
เย็นอากาศเย็นฮะอากาศเย็นสบาย
ผมว่าคนที่มาแล้วก็อยากมาอีกนะ
ครับ
ครับผม
ก็
ดีดีมันเป็นแบบมาพักผ่อนน่ะ
ดี ใช่
มาพักผ่อนมาสูดธรรมชาติจริงๆสาครับผม
แต่ ณจุดนี้คือเราจะได้เห็นวิวพาโนรามาจะให้ถ่ายให้ผาหัวสิงห์สวยที่สุด
คืออีกจุดหนึ่งที่จุดแรกที่เราเดินผ่านมา
อีก ใช่ คือตรงนี้มันก็จะเห็นวิวเหมือนใช่อีกรูปแบบหนึ่งที่ขึ้นยอดภูทับเบิกก็จะเห็นคล้ายๆกันแต่ว่าถ้าจะให้
อีกรูปแบบหนึ่ง ครับผมแต่ ครับ
มีเขาเรียกว่ามี
ติดผาหัวสิงห์ด้วยคือจุดแรกที่เราแวะถ่ายกันเนาะ
ก็จุดแรกใช่ ใช่ครับคือถ้าไม่ชำนาญทางแล้วก็ขับรถไม่เก่งก็ไม่แนะนำให้ขึ้นนะฮะ
ครับ ถ้ามาครั้งแรกก็ช้าๆเลยค่อยๆขับ ไม่ต้องรีบยิ่ง
ยิ่งช่วง
ครับผมเกียร์ต่ำ
วันหยุดเทศกาลยิ่งช่วงวันหยุดเทศกาลงี้
คนเยอะๆครับ
ให้ระวังเป็นพิเศษครับเพราะว่ารถมันจะต่อแถวขึ้นแนะนำให้มาวันปกติหรือแบบวันที่คิดว่าคนน่าจะน้อยที่สุด
แต่บางคนเขาก็หยุดไม่ได้ไง
<laughs> เออเนาะ
<laughs> เขาต้องมากันเยอะๆอย่างนั้นแหละ
สวยฮะ
วิวสวย
<laughs> คน <laughs> โอ้วิวถูกแล้ววิวสวยถูกแล้ว
คุณน่ะโอ้โหคุณมาดื่มด่ำธรรมชาติคุณก็ต้องเป็นวิวสวยดิ
สวยคือผม คือตอนนี้ผมแบบอยากมองรอบๆ
คุณอย่าไปมองคนอย่างนั้นคุณไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่องคุณเอาเรื่องนี้ก่อน
<laughs> เดี๋ยว
คุณมีลูกมีเมียแล้วคุณอย่าไป
<laughs> เอ๊ แฉกันก่อนเลย
ครับผม
เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง Dream Destination ในใจใครหลายๆคน เพราะที่นี่ต้องไปเห็นด้วยตาสัมผัสด้วยความรู้สึกของตัวเองจริงๆ ใครมาก็ต้องประทับใจไม่มีผิดหวังแน่นอนครับ